สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับช่อง sing Hunter ครับผมวันนี้เราไปเที่ยวป่าครับผม แล้วก็มีน้องๆสองคนนะครับรวมมือกล้องนะครับ ถึงเที่ยงนะครับเราจะมาแนะนำอาหารกลางวันครับผมตามมาเลย นะครับ ก็คือ เนื่องจากนะครับไปสวนทุกวันนะครับวันนี้มาพักผ่อนนะครับผม มาฟังเสียงนกเสียงหนูนะเสียงกานะครับแล้วก็เราจะมีอาหารเที่ยงด้วยกันนะครับเตรียมเนื้อหมูแล้วก็ลูกชิ้นไว้นะครับผม ครับครับ ครับ
Yeah.
โอเคครับมาเราจะมากินอาหารเที่ยงด้วยกันนะครับมาเลย มาดูครับ นี่นะครับอาหารเที่ยงของเรานะครับผม ก็จะมีเนื้อหมูนะครับ แล้วก็ มีลูกชิ้นฮอทดอกนะครับ มาเที่ยวป่านะครับหา ไปหาของป่าหรือว่า ไปหาต่อนะครับผมล่าต่อครับผม ไม่รู้ว่าเราจะได้ไหมวันนี้ครับเที่ยงอาหารเที่ยงเรานะครับผม มากินด้วยกันครับพี่น้อง
ขาโทษมั้ย
โอเค
Yeah.
ไปเลย
Really?
โอเค วันนี้ครับเราตามต่อตั้งแต่เช้านะครับจนเย็นเลยหกโมงแล้วครับผมเพิ่งเจอแค่หลุมเดียวครับรังเดียวครับผมเป็นต่อหลุมครับครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่า จะเป็นยังไงครับไปดูกันเลย
วันเขาต่อที่อ่ะเดี๋ยวตายเล่นลาดีกว่าหรอ
ครับ นี่นะครับใกล้จะถึง ใกล้จะถึงแล้วนะครับต่อ ต่อหลุมนะครับ ต่อครับจะมีสองชนิดนะครับที่อยู่ในดินนะครับ ก็คือต่อดำครับมันจะใหญ่กว่าต่อแดงนิดหนึ่งครับผม ซึ่งเราเจอในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นต่อแดงนะผม อยู่ในโพรงครับผม ครับเดี๋ยวจะจะซูมให้ดูนะครับ เราจะไม่เข้าใกล้นะครับ ครับผมแม่แม่ นี่ครับแม่แม่มันอยู่ ครับ จากมุมนี้นะครับเพราะว่าไกลครับผมก็เลยไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้นะครับ ยังไม่ใหญ่นะครับรังนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ น่าจะประมาณสองโลนะครับ นะครับต้องเก็บไว้อีกสักสองสามเดือนนะครับกว่าจะโตกว่านี้นะครับ อย่างน้อยสักสี่ห้าโลน่าจะได้แล้วครับผม นี่ครับแม่แม่กำลังกลับ ตามตั้งแต่ตอนเช้านะเพิ่งเจอเมื่อกี้ครับห้าโมงกว่า อย่างน้อยนะครับ วันนี้ก็ก็คุ้มนะครับ เพราะว่ากิโลละห้าร้อยกว่านะครับ ครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปวิดีโอของเรานะครับผม ครับค่อยติดตามติดตามกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ